มาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มา เฮ้ ชา โอ้โหนะคะมาเจอกับ day ที่สี่แล้วนะคะคุณขากับ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะสร้างความโชคดีกับครูสิตาในวันนี้สุดยอดโปรแกรมนะคะโปรแกรมเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสกับครูนกนะคะที่หน้าเพจเสกสร้างความสุขได้กดจักรวาลเย้มาแล้วมาแล้ว <laughs> เฮ้ ชา สวัสดีนะคะช่วงบ่ายๆเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่เพจนี้ใครเจอคุณนกโคตรโชคดีค่ะเออต้องบอกว่าใครเจอเราโคตรโชคดีใช่ไหมคะ มา วันนี้มาด้วยเพลง Canon Rock นะคะเพลง Canon Rock เฮ้เฮ้ อยากโชคดีนะคะบอกเลยว่าตื่นเช้าขึ้นมาโปรแกรมตัวเองไปเลยว่าเราเป็นคนโชคดีสวัสดีคุณโตสาวคุณโตสวัสดีค่ะไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> วันนี้นะคะมิสแกนก็บอกวันนี้ไม่ได้ติดขนตานะ ไม่ได้ติดขนตา <laughs> สวัสดีลูกโยนี้สปริงคิดถึงจังเลยสบายดีไหมคะลูกไม่เจอนานก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะคะที่หน้าเพจนี้นะคะคุณโตสุวิมลนะคะรักเหมือนเดิมนะคะเราคือกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะไม่ว่านะเราจะไปอยู่ที่ไหนแต่ว่าโลกโซเชียลก็ทำให้เรามาเจอกันเนาะพี่โตเนาะ <laughs> ยังทำงานอยู่ใช่ไหมคะ เฮ้ ฟังเพลงนี้ เพลงนี้มันเป็นเพลงปลุกใจอ่ะปลุกใจยังไงก็สวยขอบคุณค่ะ <laughs> ไม่ได้ติดขนตาเพราะว่าเมื่อวานนี้ติดขนตาแล้วใช่ไหมแบบลอกนี่ที่มันเกิดแบบคันๆก็เลยแบบพักนิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> บอกเลยว่าออกมาให้ด้วยหัวใจจริงๆนะคะวันนี้ทำโปรแกรมนะคะส่งการบ้านแม่ครูสิตาหายไปนานเลยหายไปนานอะไรโยนี้แม่มาทุกวันนะลูกเออวันนี้ day ที่สี่แล้วโยนี้นะหายไปไหนลูกขาเออนะธุรกิจ <laughs> เสื้อผ้าเป็นไงบ้างลูกธุรกิจเสื้อผ้าที่ประเทศลาวนะลูก <laughs> เออเราต้องเปิดทางไหลของเงินอยากโชคดีเราต้องเอาตัวเองออกหน้ากล้องนะ ออกหน้ากล้องคุณนกชอบฟังเพลง Canon Rock มันปลุกพลังดีค่ะมันปลุกพลังคุณนกนะก่อนออกหน้ากล้องนะคะแบ่งบุญขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณตัวเองชื่นชมตัวเองแบ่งบุญให้กับทุกสรรพสิ่งเลยเพราะอะไรเราต้องสร้างพลังให้กับตัวเองก่อนนะคะ day ที่สี่แล้วนะคะคุณขาในวันนี้ยุควิกฤตแบบนี้นะคะโรคโควิดมันระบาดแบบนี้เราอยู่บ้านเราต้องสร้างรายได้ใช่ไหมเออไม่ใช่ว่าเฮ้ยโควิดมาไม่มีอันจะแดกไม่ใช่ค่ะเราก็ต้องเปิดรับทางไหลของเงินจริงไหมคะพี่โตขณะพี่โตทำงานประจำพี่โตยังยังแบบมีอาชีพเสริมใช่ไหมคะแต่บอกก่อนนะคะเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าเฮ้ยเราทำออนไลน์เป็นอาชีพเสริมมันก็แค่ได้เสริมเสริมนะตอนที่น้องทำงานทำงานประจำ รู้ไหมว่าเงินเดือนมันก็แค่เงินเดือนประจำแต่พอคุณนกใส่ใส่คีย์ใหม่ใส่คำพูดใหม่อะค่ะว่า เนี่ยแหละคือรายได้หลักปรากฏว่าออนไลน์เป็นรายได้หลักนะคะเดือนหนึ่งห้าหกหมื่นอะมันเข้ามาแบบไม่รู้มาจากทางไหนอะเยอะมากเลยต้องขอบคุณธุรกิจออนไลน์นะคะคุณนกเห็นโอกาสนะคว้าโอกาสเลยนะคะไม่รีรอเลยรุ่งเรืองรวยๆเออขอบคุณมากเลยนะคะโยนี้โยนี้ทำงานอยู่ค่ะครูโอเคเลยค่ะไม่ว่าเราจะชนชาติไหนอยู่ที่ไหนพื้นแผ่นดินไหนเราก็คือคนเหมือนกันนะคะทุกคนมีคุณค่าในตัวเองนะคะทุกๆศาสดาทุกๆศาสนาสอนให้เรามีความสุขจริงไหมคะจริงไหมทุกๆศาสดาสอนให้เรามีความสุขพอขนาดศาสดาเรายังสอนว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วทำไมเราถึงจะไม่เบิกบานล่ะโอ้รวยรวยเฮงเฮง <laughs> อย่าลืมนั่งสมาธินะคะ คุณนกนั่งสมาธิก็สามสามรอบห้ารอบอะไรประมาณนี้ยังไม่ถึงเก้ารอบนะคะเพราะอะไรรู้ไหมการนั่งสมาธิทำให้เรามีสติแล้วก็อารมณ์มันจะควบคุมอารมณ์ควบคุมผลลัพธ์เราได้ อันนี้คือ Canon Lock และก็คุณนกก็จะโปรแกรมตัวเองในการฟังเพลงดีๆนะคะเพลงครูสิตานี่เป็นเพลงที่ มันโปรแกรมจิตเราได้อะดีมากๆเลยอะพี่โตทำงานประจำใช่ไหมพี่โตก็เปิดเพลงครูสิตาฟังฟังเวลาที่แบบมีเพื่อนแบบมาจับกลุ่มเมาส์มอยอะไรเงี้ยเราก็หลีกเลี่ยงได้นะคะเออหลีกเลี่ยงได้อาจจะใส่แบบใส่แบบ small talk เนาะใส่ small talk เพื่อแบบไม่อยากจะเมาส์มอยกับเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นสัตว์สังคมใช่ไหมมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเวลาที่แบบจับกลุ่มกันนะคะก็จะแบบเมาส์มอยกันนะคะเมาส์มอยซอยหยวกนะคะบางคนก็นินทาบ้างแหละนินทาหอยสังอะไรก็แล้วแต่นะคะเราเป็นคนเลือกสวัสดีพี่ป้อมค่ะพี่ป้อมนะพี่ป้อมน่ารักมากเลยติดตามคุณนกทุกคลิปเลยนะขอบคุณพี่ป้อมจริงๆค่ะ <laughs> นะคะ ขอบคุณมากเลยที่ติดตามมิสแกรนด์เนี่ยค่ะใครบอกบอกเองนี่แหละค่ะ <laughs> สถาปนาเองค่ะอยากเป็นอะไรก็เอาที่เบิกบานเลยนะคะจริงไหมเพราะเราไม่รู้วันตายเนาะเรารู้แต่วันเกิดวันนี้เรายังไม่ตายเราสร้าง เราจงใจสร้างชีวิตของเราเองค่ะเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเราอยู่ในโลกของเราโอเคไหมโลกแห่งความสุขนะนั่นแหละนะคะทุกๆศาสดาก็สอนให้เรามีความสุขสอนให้เราเบิกบานสอนให้เราเป็นคนดีฉะนั้นกฎจักรวาลกฎแรงดูดก็เช่นเดียวกันค่ะ ขอให้สิ่งดีๆใช่ไหมคะวันนี้เดย์ที่สี่เนี่ยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่าเอาเวลาที่ ที่เราแบบว่าเหลือเฟือทั้งวันเนี่ยไป ไปนั่งเครียดเลยลุกขึ้นมาเบิกบาน คิดอะไรไม่ออกเต้น จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้รวย อย่าง ที เอส ดับเบิลยู ค่ะทุกอย่างมีให้หมดแล้วเราแค่แต่งตัวสวยๆออกหน้ากล้อง จริงไหมง่ายไหม ง่ายไหมอยู่ห้องคนเดียวเลยค่ะอยู่ห้องคนเดียวเปิดเพลงเต้นเลยค่ะพี่โต ที่เข้าที่ทุกประตูกันรวยเลิศรู้อยู่โหดูดีเปิดเพลงยั่วค่ะคะยั่วจักรวาลค่ะ ที่จับอะไรก็ดีก็เจ๋งก็เจ๋วเขาเรียกว่าอารมณ์ระริกระรี อารมณ์ระริกระรีที่ครูสิตาดึงดูดได้เร็วมาก ขอให้ไปได้สวยขอย <laughs> อารมณ์ระริกระรีมันจะอยู่ในคลื่นหนึ่งยืนหนึ่งปิติสุขบอกรักขอบคุณกตัญญูระริกระรีบ้านให้ความสุขจริงๆนะคะเป็นคลื่นที่ดึงดูดเร็วมาก การที่เรามีความสุขมันดึงดูดได้ไหมได้แต่มันช้าแต่ถ้าเราระริกระรีอ้าวกีดกันไม่ได้เงินเข้าขอบคุณออเดอร์มามันจะดึงดูดเร็วมาก มันโคตรเร็วนะคุณนกใช้กฎของครูสิตานะคะทำตามที่ครูสิตาสอนดึงดูดยอดขายเงินนะคะโอ้โหบอกเลยว่าง่ายเรื่องง่ายมากนะคะ เฮ้ย ถ้าใครไม่เคยเต้นก็ไปฝึกเต้นในห้องน้ำค่ะ แต่ที่สำคัญการออกหน้ากล้องในยุคโควิดแบบนี้ที่มันเป็นวิกฤตแบบนี้ค่ะออกหน้ากล้องต้องต้องมีความสุขนะคิดอะไรไม่ออกเปิดเพลงเต้น เต้นไปเลยค่ะไม่มีผิดไม่มีถูกมีแต่สุข มีความสุข ยูอีจินนี่หัวใจอย่าไปหวังว่าเฮ้ยทำไมไม่มียอดขายไม่มีคนซื้ออย่าไปคาดหวังค่ะให้ก่อนให้ผู้คนได้มีความสุขก่อน คุณนกจะโปรแกรมเป็นอย่างนี้นะกดออกหน้ากล้องใครเจอฉันโคตรโชคดีใครเจอฉันมีความสุขฉันเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุข เฮ้ยที่เขามีทุกประตูกังรวยเริดรู้อยู่โหดูดีปีนี้ปีใหม่ โปรแกรมด้านดีชีวิตจะดีมากๆก็เจ๋งก็แจ๋ว ไม่เห็นเลยเปิดเพลงครูสิตาเต้นใช่ <laughs> ฉะนั้นนี่ค่ะเราจะพูดกันเลย เข้าเรื่องกันดีกว่านะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนกนะคะในในช่วงวิกฤตแบบนี้นะช่วงช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ออนไลน์เนี่ยมาแรงมากฉันเริ่มตื่นเต้นแล้วออนไลน์เนี่ยมาแรงมากจริงไหมฉะนั้นเริ่มแรกเลยนะครูนกเองนะประสบการณ์ตรงเลยนะคะประสบการณ์ตรงเลยครูนกก็ไม่ได้เก่งออนไลน์มาก่อนค่ะแต่เรียนรู้กับครูสิตาค่ะครูนกดูครูสิตาเป็นตัวอย่างออกหน้ากล้องอ๋อออกหน้ากล้องแต่งหน้าเหรอโอไลฟ์สดแต่งหน้าเหรอเอาทำบ้างค่ะตอนที่คุณนกสร้างตัวตนแรกๆค่ะไม่มีใครไม่รู้จักใครเลยนะคะไม่รู้จักใครเลยเหมือนกันคุณนกก็ได้เพื่อนใหม่หมดเลยทุกคนมาสนับสนุนซื้อครีมซื้อลิปสติกนะคะเปิดเปิดบิลน้ำหอมกับนกมาจากไหนก็ไม่รู้เพียงแค่เราออกหน้ากล้องให้ความสุขกับผู้คนให้ก่อนจึงได้นี่แหละในช่วงวิกฤตแบบนี้ถ้าเราคว้าก่อนถ้าเราคว้าโอกาสเราก็จะได้รับโอกาสไม่ต้องอายโอเคไหม ช่วงนี้ก็เห็นแบบว่าโยนินะคะออกมาไลฟ์สดเยอะมากนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ดีคนทำก่อนรวยก่อนค่ะในในในสถานการณ์แบบนี้ไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยจะมีคนดูฉันหรือเปล่าไม่ค่ะอุ้ยทำไมคนดูน้อยจังเลยไม่ค่ะคุณนกมีความเชื่อว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนก็มาย้อนดูเฮ้ยนะฉันเจ๋งฉันฉันเนี่ยโคตรเก่งโคตรเจ๋งอยู่แล้วเดี๋ยวก็มีคนมาย้อนไม่เคย worry กับยอดวิวค่ะแต่จิตตั้งต้นข้างในค่ะมันโคตรรู้สึกดีอะเราออกมาให้เรามีจิตตั้งต้นว่าเฮ้ยใครที่เจอฉันโคตรโชคดีฉันให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆไม่งั้นคุณนกขึ้นหลักแสนไม่ได้ค่ะคุณนกไม่ได้ซื้อผลลัพธ์ค่ะแต่สร้างเองล้วนๆค่ะคุณนกใช้วิชา <laughs> ใช้วิชาเนี่ยใช้วิชาเสก เสกค่ะเรียนแล้วก็ทำมันก็เลยทำให้เราแบบเหนือมนุษย์ขึ้นมาเข้าใจไหมคะคุณนกอัดสมาธินะคะเพิ่มเยอะมากเลยนะเรียนเรียนแล้วก็ทำคุณนกดึงดูดตัวแทนทีมงานจากช่อง YouTube จากนะเพจเยอะมากเลยทุกคนมารักแล้วก็ศรัทธาแล้วก็สนับสนุนนกอย่างง่ายๆสบายๆไม่ได้ซื้อผลลัพธ์บอกเลยนะคุณนกสร้างเองทั้งนั้นเลยนะคะและเสกมาล้วนๆบอกตัวเองว่าเฮ้ยกูแม่งสายเสกกูสายเสกกูสายเสกกูแม่งเก่งกูแม่งสุดยอดชมใครชมตัวเองอยู่อย่างนั้นค่ะ เวลาที่เราชมตัวเองมันไม่ใช่เหลิงแต่มันการเป็นเป็นเป็นการให้พลังตัวเองอันนี้คือประสบการณ์นกล้วนๆนะคะประสบการณ์ของนกเองนะคะของแกลนเองนะคะคุณนกเป็นคนที่ชมเชียร์ตัวเองว่าเฮ้ยเก่งจังเลยดึงดูดนะขายของได้หนึ่งชิ้นค่ะขายเอสนาได้หนึ่งกล่องคุณนกดีใจมาก นะคุณนกขายขายแม้กระทั่งกล่องกาแฟในกล่องนึงดีใจมากขายน้ำหอมในกล่องนึงดีใจมาก ดีใจเหมือนกระทั่งว่าเฮ้ยขายได้ล้านชิ้นอะมันเหนือมนุษย์อะมันรู้สึกว่า เข้าใจคำว่าเหนือมนุษย์ไหมคือมันเป็นคำที่แบบว่าเราใช้สำหรับสายเสกอะคุณนกบอกเองว่าฉันคือสายเสก คุณนกดึงดูดทีมงานดึงดูดเพชรมาค่ะ บอกว่าฉันเป็นแบบไหนทีมงานก็จะเป็นแบบฉันเหมือนกันเลยและทีมงานของนกนะคะร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเหมือนนกหมดเลยทุกคนมีใจมีจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่หมดเลยทุกคนมีใจรักทุกคนโอ้โหนะสวยและรวยมากทุกคนมั่งคั่งทุกคนมีความทุกคนออกมาให้กันหมดเลยอะเราเป็นแบบไหนเราก็จะดึงดูดคนแบบเราอะเข้ามาแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆคุณนกแบบดึงดูดเพชรเข้ามาโอ้โหเยอะมากนะเพชรที่แบบมาปุ๊บเกิดปั๊บอะแล้วเขาก็เกิดของเขาเองนกไม่ได้พูดอะไรเยอะเขาเรียนกับครูสิตาแต่เขาศรัทธาเราอะเหมือนกับจักรวาลจัดสรรมาเฮ้ยคนนี้มาเป็นตัวแทนนกอะเข้าใจไหมคะนกเรียนกับครูสิตาแบบไหนรู้ไหม ครูสิตาสอนว่าเออ เรียนแล้วก็ต้องทำคุณนกนะคะเสกค่ะ เอาสมุดนะเขียนเขียนเขียนเขาเรียกว่าสมุดเสกจักรวาลหรือว่าสมุดสั่งงานจักรวาลคุณนกเขียนล่วงหน้าขอบคุณซุปเปอร์ วี ไอ พี นะพี่อาจารย์เช่นพี่เอนะสมมติสมมตินะพี่เอสวัสดีพี่ปูเปิ้ลนะคะ ขอบคุณที่มีให้กำลังใจของมิสแกนนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะคุณนกเขียนสมุดเสกสั่งจักรวาลหลังจากนั่งสมาธิเสร็จก่อนนอนทุกวันค่ะ มีสมุดเล่มหนึ่งค่ะคุณนกเขียนขอบคุณพี่เอที่โอนเงินเป็นซุปเปอร์ วี ไอ พี ของคุณนกเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะโอนเงินเวลาสิบ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเข้าบริษัทเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะคะเห็นไหมพี่เก่งมากเลยพี่สุดยอดมากเลยนกใส่พลังงานกับตัวแทนแบบนี้แล้วปรากฏว่าเราสั่งจักรวาลไว้ใช่ไหมไม่เกินสองวันค่ะเป็นแบบนั้นเลยนกไม่ได้แบบมีความอยากได้แต่เชื่อว่ามันเป็นเช่นนั้นนะคะ ล้านเปอร์เซ็นต์นกถึงกล้าบอกเองว่าฉันปิดการขายได้ร้อยละร้อยแล้วมันก็เป็นจริงค่ะ ปิดซุปเปอร์ วี ไอ พี ร้อยละร้อยค่ะปิด วี ไอ พี ร้อยละร้อยไม่มีตัวแทนเล็กเลยมีแต่ซุปเปอร์กับ วี ไอ พี ปิดปิดปิดขึ้นมาขึ้นหลักแสนในอาทิตย์เดียวอ่ะเพียงแค่เราเขียนใบสั่งจักรวาลเขียนใบเสกจักรวาลฉันอยากมีชีวิตแบบไหนเขียนเลยฉันปรารถนาชีวิตแบบนี้ฉันปรารถนาเงินเท่านี้ฉันปรารถนาแบบนี้ พ่อจักรวาลที่รักค่ะจักรวาลที่รักค่ะเราเรามีหน้าที่เสกอ่ะเรามีหน้าที่สั่งอ่ะแล้วจักรวาลมีหน้าที่เสกให้เราอ่ะมันเป็นความเชื่อค่ะเชื่อด้านดี เห็นไหมออกหน้ากล้อง เราเขียนเป้าหมายของเราก็จริงแต่เรา action มันค่ะลงมือทำอย่างสม่ำเสมอลงมือทำให้สอดคล้องลงมือทำแบบไหนอะถ้าเราบอกว่าเราจะมียอดขายเท่านี้แล้วเราต้องขายของกี่ชิ้นเราถึงจะได้เงินเท่านั้นจริงไหมเช่นคุณปรารถนาเงิน ห้าพัน บาทต่อวันเนี่ยเงิน ห้าพัน บาทต่อวันคุณขายของกี่ชิ้นถ้าชิ้นชิ้นละ หนึ่งพัน ห้าชิ้นก็ ห้าพัน เห็นไหมเนี่ยคือการลงมือทำแบบสอดคล้องเข้าใจไหมคะเออห้าชิ้นชิ้นชิ้นละพันห้าชิ้นก็ ห้าพัน ขายของห้าชิ้นก็ครบละ ห้าพัน นี่คือตามเป้าแต่ละวันค่ะ ห้าพัน เดือนหนึ่งเป็นเท่าไหร่อ่ะมันก็ตามเป้าอ่ะนี่คือการลงมือทำถ้าคุณอยากมี วี ไอ พี หรือ Super วี ไอ พี คุณเขียนใบสั่งจักรวาลค่ะคุณเขียนใบสั่งจักรวาลไว้ แล้วคุณก็โทรปิดค่ะใครที่มากดไลค์ค่ะโทรโทรโทรปิดโทรปิดคุณนกใช้การโทรปิดค่ะใครเจอฉันโคตรโชคดีเนี่ยแหละคือประสบการณ์ตรงที่นกทำแล้วได้ผลลัพธ์ค่ะ ในช่วงวิกฤตไม่มีไม่มีคำว่าเราเป็นไปทำไม่ได้อะไม่มีคำว่าทำไม่ได้อะมีแต่คำว่ายังไม่ได้ทำ เรายังไม่ได้ทำมากกว่าแล้วปรากฏว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำมันเกิดผลลัพธ์หมดเลยอะค่ะมันเป็นจริงเราปรารถนาอะไรเป็นจริงเป็นจริงได้หมดทุกอย่างร้อยละร้อยด้วยปรารถนาเงินเท่านี้นะจักรวาลก็เสกมาให้ค่ะ เสกมาให้เลยคุณนกก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยฉันคือสายเสกอะแค่ฉันคิดอะแล้วจักรวาลก็ส่งให้ฉันแล้วเราทำอะไรคะเรามีหน้าที่ตอบแทนจักรวาลโดยการเป็นลูกที่ดีของจักรวาลเป็นคนดีค่ะนั่งสมาธิขอบคุณอยู่ในคลื่นหนึ่งยืนหนึ่งเห็นไหมเป็นลูกที่ดีของจักรวาล อยู่ในอยู่ในโฟลว์ของจักรวาลมีความสุขตอบแทนจักรวาลกินความสุขเป็นอาหารแล้วก็แค่ทำตัวเองให้มีความสุขเบิกบานร่าเริงแจ่มใสออกมาให้ทำไมคุณนกถึงออกมาแบ่งปันไลฟ์สดคุณรู้ไหม คุณรู้ไหมนี่คือหัวใจของการ นี่คือหัวใจของกฎจักรวาลเลยยิ่งทำก็ยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งมียิ่งเราออกมาให้ให้จักรวาลยิ่งถาโถมความโชคดีจักรวาลยิ่งส่งสิ่งดีๆน่ะมาให้เรามากขึ้นนี่แหละนะคือความลับที่คนระดับโลกส่วนใหญ่เขาออกมาให้ เขาให้เขารู้คุณสิตาก็ออกมาให้ให้ยิ่งให้มันก็ยิ่งได้เออนะคะยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะคะดิฉันลืมแชร์ค่ะ เดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่งฉะนั้นมันไม่เกี่ยวเลยนะคะ
มาแล้วสวัสดีค่ะ
มันไม่เกี่ยวเลยว่าเราจะเป็นใครไม่เกี่ยวว่าเฮ้ยไลฟ์สดจะมีคนดูไม่มีคนดูไม่เกี่ยวเลยมันเกี่ยวที่คนให้มันเกี่ยวมันอยู่ที่ตัวเราอะมันอยู่ที่จิตตั้งต้นของเราโอเคไหมคะ เดี๋ยวเราแชร์ก่อน วันนี้แสงได้ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีกัมพูเดียด้วยนะคะสวัสดีสปปลาวค่ะโอ้ลืมสวัสดีสปปลาวด้วยนะคะ วันนี้แสงไฟมาวันนี้มีแสงไฟมีแสงไฟ เออนะคะ โอ้โหสบายดีสปปลาวทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณพี่ป้อมค่ะขอบคุณคุณ คุณเอรีใช่ไหมคะจากพม่าเนาะต่างประเทศเยอะมากเลยจริงๆขอบคุณทุกคนนะคะฉะนั้นในช่วงวิกฤตนะคะแบบนี้ถ้าเราไม่ออกหน้ากล้องคุณพลาดมากออกหน้ากล้องไปเลยค่ะคุณจะโดนด่าคนมีคนมาเหน็บแนมมีคนมาว่าคุณไม่ต้องสนใจค่ะด้านได้อายอดสร้างตัวตนไปเรื่อยๆค่ะยืนระยะความสำเร็จยืนระยะให้กับตัวเองค่ะไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำมาสองวันแล้ววันนี้ไม่มีคนดูไม่ทำไม่ค่ะคุณต้องไปต่อค่ะไปต่อถึงจะไม่มีคนดูคุณก็ต้องไลฟ์คุณก็ต้องทำคุณก็ต้องทำเนื้องานของคุณที่สำคัญคือคุณต้องมีความสุขในสิ่งที่คุณทำสุขในสิ่งที่เราทำทำในสิ่งที่ ทำให้มันมีความสุขอะ ถ้าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำเราจะไม่กดดันไม่คาดหวังไม่รอคอยมันจะถึงเป้าหมายเร็วมาก นะคะมันจะถึงเป้าหมายเร็วมากเฮ้ยแป๊บเดียวค่ำแล้วหรอเฮ้ยแป๊บเดียวอะเดือนสิ้นเดือนแล้วหรอเฮ้ยแป๊บเดียวจะจะปีใหม่แล้วหรอจะสิ้นปีแล้วหรออะไรเงี้ยถ้าเราสนุกในการทำมันจะถึงเป้าหมายเร็วเราจะ ถ้าเราจดจ่อรอคอยอะมันจะคาดหวังพอคาดหวังปุ๊บผิดคลื่นเลยค่ะซีเรียสจริงจังไม่สบายสบายง่ายสบายสำเร็จคือสูตรเบ็ดเสร็จของจักรวาลถ้าเมื่อไหร่คุณ flow ก็คือคุณเบาอะค่ะมันเบาเบาก็คือเบาสบายนั่นแหละเรามาถูกทางแล้วแต่ถ้าเราเครียดเราหงุดหงิดเราจริงจังเราเราซีเรียสเรามาผิดคลื่นแล้วนะคะคุณอาจจะคาดหวังอะไรบางอย่าง ถ้าจิตของผู้ให้จริงค่ะเขาจะให้ด้วยบริสุทธิ์เขาจะไม่กังวลไม่วอรี่จิตที่บริสุทธิ์คนที่ดูเขาก็รับรู้ได้ถึงความบริสุทธิ์จริงๆแต่ถ้าคุณอยากจะเอา ไลน์เนี้ยฉันต้องมียอดขายเท่านี้ไลน์เนี้ยฉันต้องขายได้เท่านี้มันคือมันมันคือคลื่นความอยากถ้าเราอยากมันยิ่งขาดแคลนแต่ถ้าเราออกมาให้ด้วยความสุขไม่คาดหวังมันจะถึงมันจะสำเร็จเร็วมากอะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะมันจะไม่เหนื่อยเลยนะถ้าเรารักในสิ่งที่เราทำมันจะไม่เหนื่อยเลยมันจะสนุกสนุกสนุกมากกับการทำเฮ้ยแป๊บเดียวเสร็จแป๊บเดียวเสร็จนั่นแหละคือคนที่รักเมื่อไหร่ที่ที่เราแบบว่าเฮ้ยออกหน้ากล้องเราไม่มีคนดูเลยนะคะเรากำลังคาดหวังอะไรบางอย่างอยู่ จริงไหมคะนะ โปรแกรมวันนี้นะคะ Day ที่สี่คือไม่ว่าคุณจะเจออะไรเจอใครนะคะมาพูดให้คุณหรือว่าร้ายกล่าวเสียดสีคุณก็แล้วแต่นินทาก็แล้วแต่พูดไม่ดีก็แล้วแต่ พูดให้คุณเสียหายก็แล้วแต่ คุณจงยึดหัวใจของคุณหลักว่าคุณทำแล้วคุณมีความสุขคุณจงทำต่อไปถ้าคุณเป็นทุกข์อย่าทำค่ะถ้าใจเราสุขนั่นแหละจะมาถูกทางอย่าสนใจเพราะเขาไม่ได้รู้จักเราดีพอ เออเราไม่จำเป็นต้องอธิบายให้คนทั้งโลกรู้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องให้คนทั้งโลกอะมารักเราแต่เราสามารถรักคนทั้งโลกได้เราไม่ต้องไม่ไม่ไม่จำเป็นว่าเฮ้ย ต้องไปอธิบายว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้เพราะเนี่ยไม่ค่ะ เราทำเพราะเราอยากจะทำเราทำเพราะเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำมากกว่าใช่ไหมคะใช่แล้วขอบคุณมากเลยค่ะนั่นแหละจึงเป็นเหตุผลที่แบบเฮ้ยคนระดับโลกหลายๆคนเขาออกมาทำเขาออกมาให้เขาจะเน้นความสุขเลยถ้าเขาทำแล้วเขาไม่สุขเขาจะไม่ทำเขาทำแล้วเขาหนักใจเขาจะไม่ทำจริงไหมเออเราก็เหมือนกันฉะนั้นเรียนรู้กับคนสำเร็จเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเรียนรู้กับคนสำเร็จจริงๆเรียนรู้กับคนสำเร็จจริงๆเช่นถ้าคุณอยากจะขายของออนไลน์เก่งคุณก็ไปเรียนกับคนที่เขามีผลลัพธ์ในการขายของออนไลน์เก่งๆที่เขาแบบขายของได้ร้อยล้านพันล้านมีรถมีบ้านเราก็ต้องไปเรียนกับคนที่เขามีผลลัพธ์จริงๆคุณอยากเป็นคุณอยากตีกอล์ฟเก่งคุณก็ต้องไปเรียนกับนักกอล์ฟมืออาชีพจริงไหมคะคุณอยากเป็นนักร้องคุณก็ต้องไปเรียนร้องเพลงกับนักร้องมืออาชีพเราก็ต้องเรียนให้ถูกจุดอะ จริงไหมเราอยากเก่งด้านไหนอะเราก็ไปเรียนกับครูด้านนั้นสิเขาเรียกว่าเรียนกับคนที่เขามีประสบการณ์ที่เขาสำเร็จด้านนั้นจริงๆเรียนกับคนสำเร็จเนี่ยมันทำให้เราแบบย่นระยะทางแห่งความสำเร็จได้นะคะนั่นแหละถ้าเราแบบว่าเฮ้ย เรียนผิดเป้าอ่ะมันก็จะเสียเวลาเราไปเยอะมากนะคะมากๆเลยในช่วงวิกฤตนะคะแบบนี้ออนไลน์มันจะทำให้เราบูมแล้วก็เปลี่ยนชีวิตได้คุณนกก็เปลี่ยนชีวิตมาจากออนไลน์นี่แหละเปลี่ยนชีวิตพ่อลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองเปลี่ยนชีวิตพ่อลุกขึ้นมารับผิดชอบความฝันของตัวเองค่ะตัดสินใจสำเร็จจริงๆค่ะตัดสินตัดสินใจเอาจริงกับชีวิตจริงๆตัดสินใจ เลือกนะคะสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็แลกกับมันมาแล้วก็ลุยค่ะลุยเดินหน้าอย่างเดียวค่ะเดินหน้าอย่างเดียวไม่มีถอยหลังค่ะเดินหน้าเออเดินหน้าอย่างเดียวเลยนะคะแล้วเชื่อว่าฉันคือ number one ฉันมาเพื่อชนะเออนะคะใครคะบอกเราเป็นคนบอกตัวเองเราเป็นคนโปรแกรมตัวเองเมื่อไหร่ที่เราเฮ้ยกูทำอะไรกูก็ไม่สำเร็จมันก็แย่แล้วใช่ไหมคะฉะนั้นเราต้องเป็นคนให้กำลังใจตัวเองสร้างพลังให้กับตัวเอง ในเมื่อเราเป็นคนตัดสินใจแล้วเราเลือกแล้วเส้นทางเนี้ยเราก็ต้องเดินหน้าอย่างเดียวค่ะเดินหน้าอย่างเดียวเชื่อไปเลยว่ามันเป็นไปได้ ถึงแม้ว่าในขณะที่เราตัดสินใจเดินหน้าเนี่ยมันจะเจอปัญหาอะไรเข้ามาเยอะแยะก็ช่างมันค่ะให้บอกไปเลยว่าเฮ้ย ไม่มี ถ้าเราไม่มีอุปสรรคบารมีมันก็ไม่เกิดอะไม่มีมารบารมีมันก็ไม่เกิดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องเจอปัญหาและอุปสรรค ถ้าใจเรามันแกร่งมากพอค่ะอะไรมันก็ทำอะไรเราไม่ได้อะนะคะใจเราสูงยังไงเราก็ชนะทุกอย่างชนะใจเราได้มันก็ชนะทุกอย่างโอเคไหมคะโอเคไหม <laughs> ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตนะคะอืม ถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตแนะนำเลยให้ไปดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันของครูสิตานะคะและไปดูภาพยนตร์ The Secret นะคะและนะคะถ้าอยากสำเร็จเร็วให้ไปนั่งสมาธิ สี่แปดเก้า แล้วขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะรับรองคุณเปลี่ยนชีวิตเร็วอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครูนกไปแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวยเลิศชัด alert alert ชีวิตก็เลยบรรเจิดดูดีดูดีไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครมาทีหลังก็ไปย้อนนะคะคลิปนี้ดีมากๆเลยสอนจากประสบการณ์ตรงของครูนกเองนะคะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะอย่าทำให้มันเป็นวิกฤตที่มันทำให้เราต้องเจ็บเลยนะคะนี่แหละคือบทเรียนมันคือสิ่งที่เราจะทำให้เราโคตรรวยในยุคนี้นะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ